นะครับ
I will run, I will climb, I will soar. I'm undefeated. Oh, jumping out of my skin, pull the cord. Yeah, I believe it. Oh, the past is everything we were. Don't make us who we are. So I'll dream until I make it real, and all I see is stars. It's not until you fall that you fly. When your dreams come alive, you're unstoppable. Take a shot, chase the sun, find the beautiful. We will glow in the dark, turning dust to gold, and we'll dream impossible. Possible.
ถ่ายให้มันเห็น
Oh.
ครับผมก็กราบสวัสดีนะนะมิตรรักนักตกปลาเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมอันไทบ้าน FISHING ครับ วันนี้ผมก็พามาตกปลาหมายลำห้วยธรรมชาตินะครับ นี่ครับสภาพหมายครับ ก็เป็นหมายใหม่นะครับ ที่ผมเพิ่งมาเบิกหมายไว้นะครับ เมื่อวันศุกร์ผมก็มาอ่อยเหยื่อไว้ครับตรงนี้ครับ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหมนะครับ วันนี้ ยังไงเดี๋ยวก็ขออนุญาตไปลงเบ็ดก่อนนะครับ ก่อนอื่นเลยครับก็ขอขอบคุณนะนะอีกครั้งหนึ่งครับที่เข้ามารับชมเข้ามาคอมเมนต์หรือว่าเข้ามากดไลค์กด subscribe กดแชร์ทีมงานไทบ้าน FISHING นะครับ ก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับ ขออนุญาตลงเบ็ดครับ โอเคครับ ครับผมนานาตอนนี้ผมก็ได้ลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยววันนี้ยังไงผมจะได้ตัวไหมเดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันครับ โอเคครับ ครับผมนานาตอนนี้ไม้แรกก็เงียบนะครับ ไม้แรกเงียบมากครับ เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อไม้ที่สองครับผมก็จะใช้ นี่ครับไส้เดือนครับ ใช้ไส้เดือนคันหนึ่งนะครับเปลี่ยนเป็นเหยื่อไส้เดือนคันหนึ่ง เผื่อจะได้ตัวนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเปลี่ยนเหยื่อครับ นี่นะครับ เปลี่ยนเป็นไส้เดือนนะครับคันนี้คันแรกครับ นะครับไส้เดือนสองตะขอนะครับ เดี๋ยวลองดูครับว่าจะได้ตัวไหม นี่ครับนะนะ หลุดนะครับแต่ปลายังอยู่ครับ สายขาดครับ แต่ปลายังอยู่อยู่ครับเนี่ย ปลาตองครับผม เนี่ยครับ เดี๋ยวรอลอยเข้ามาใกล้ตาฝั่งครับ ไอ้แก้วมาใกล้ไอ้เบ็ดเจ้าเงี้ยวๆไหมเอามาต่อยเอาเนี่ยนี่ ไอ้แก้ว ใกล้แล้วดินี่เบ็ดเจ้าเงี้ยวๆไหม มาต่อยเอาเนี่ยนี่ อยู่อิงติ่งแล้วนี่ นี่ ฮะ เรือมันขี่ขามไปฟังคุณแล้ว นะครับคุณนาแก้วมาเยี่ยมนะครับวันนี้ เออเออคืออยู่ คืออยู่คืออยู่ ตำซ้ายขั้นนั้น เดี๋ยวก็ลอยติดขางฟังมางันเข้ามาแล้วนอกไปไม่ลมพัด ไม่ใช่ลอยไปติดฟังคุณเดียว นี่ครับผมได้มาแล้วครับ ไซส์สวยๆครับ ลอยมาติดข้างฝั่งนะครับตัวที่ขาดไปเมื่อกี้ครับ นี่ครับ ไซส์สวยๆเลย โอเคครับลุ้นกันต่อครับ
ปิดไปพักโต๊ะพอดีเลย
นี่คุณนาแก้วมาเที่ยวหานะครับ
เยี่ยมครับสวัสดีครับ
หลังจากห่างหายไปนานนะครับ นาแก้วเบ็ดมาสี่คันนะครับวันนี้
เอามาน้อยครับมาน้อย
มาน้อยแต่เน้นปริมาณนะครับ มีปริมาณให้ปะล่ะ
เราต้องลุ้นกันต่อไป
ไปลุ้นกันต่อครับผม ครับผมนะนะตอนนี้ก็เงียบแล้วนะครับ ก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ เงียบเลยครับไม่มีปลาสะกิดเลยนะครับ เดี๋ยวกลับบ้านกันดีกว่าครับ เดี๋ยวไปดูผลงานวันนี้กันครับ ไม่ปามนะครับวันนี้ไม่ปาม นะครับคุณนายแก้วกำลังเก็บของครับ เดี๋ยวเราไปดูผลงานกันครับ นี่ครับผลงานวันนี้
พามพาม
นี่นะครับไม่ปามนะครับ ปลาตองไซส์สวยๆครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงไปเก็บของกัน ดีกว่านะครับ ครับผมสำหรับที่เหลือวันนี้นะครับเหยื่อที่เหลือวันนี้ ก็จะไม่เอากลับนะครับก็จะอ่อยไว้เหมือนเดิมครับ เผื่ออาทิตย์หน้าได้มาใหม่ครับ ครับผมสำหรับทริปนี้ก็จบแค่เท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้ช่องไทยบ้าน FISHING ด้วยครับ สวัสดีครับ